นี้อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอด่านกันที่เจด็อกเตอร์อีกแล้วเหรอ
ใช่เหรอ
ใช่พี่ด่านนี้แหละ จำได้ ตัวอะไรนะ healer
ตอนหน้าจะตาดำให้
ไม่มี rune แฮะ
พี่เริ่มไม่ไหวแล้วไม่รู้ตัวอะไรเนี่ย ช้าจ้าเอกดเป็ดกูแตกเลยละกันยัง
เฮ้ยคุณเฮ้ยนั่นไงพี่
คือ
พี่
คือ ตัวอะไรอ่ะ
พี่
ตัวอะไรวะ
ตัวลุงตัวลุงตัวลุง
โอเคแค่นั้นแหละ นึกว่าโกดเฟสนึกว่าใช่
โอ้โหตายยาก จะตายหวนอีกแล้วนะตายยาก ทำอีกแล้วนะ ทำไมต้องเจอลุงปืนด้วยวันนี้
ที่มีบอโร่ไทม์
ดูไม่เป็นลูกปืน อยากตายตรงนี้ซะเหลือเกินเขายิงใครยิงพี่เหรอยิงเพื่อน
ไม่โดนไม่อุ้ยเพื่อนอยู่ใกล้แค่ไหน
เพื่อนอยู่ในบ้านใหญ่พี่
โอเคเดี๋ยวพี่ต้องวิ่งใส่บ้านใหญ่ก่อน เฮ้ยเพื่อนวิ่งช่วยเหรอ เพื่อนช่วยจริงเหรอคนเจ็บ
ใคร ใช่พี่
ไปช่วยจริงเหรอ โอ้
จริงเหรอถามจริง
นี่ไงช่วยจริงไหมล่ะ
บอกรถถามก็ไม่มีถามจริง
สู้โชคดีลาก่อน ปั่นต่อละกัน พี่เห็นเพื่อนวิ่งไปหาปลาไปแกคือเห็นแต่ไกลเลย
ใช่พี่
ได้ ปลากับเพื่อนจะจูกใช่ไหมเดี๋ยวพี่ปั่นให้4 เครื่อง 5 เครื่องสบาย
หนูอยู่ในตู้พี่หนูอยู่ในตู้
อยู่ในตู้โอเคครับ มาดูอีกอันว่าอีกคนจะปั่นได้ไหมเนี่ยพี่ ปั่นบ้านหยุดบ้านพี่ได้เครื่องนึงละ
เฮ้ยเพื่อนดึงตัวเองพี่
ใช่เหรอ
จริงพี่
พี่อยู่กับพี่นะ อยู่กับพี่นะ
ได้หนูต้องฮิวก่อนถ้าไม่ฮิวเดี๋ยวมันมาแล้วหนูแตกไปหมด
ได้แต่อยู่กับพี่เลยตอนนี้อยู่กับพี่เจอพี่ละ
ได้เหรอเจอพี่ทำไมเพื่อนโดนทีวะเนี่ย
พี่รักใส่เพื่อนพี่เก่งไหม เนี่ยตอนเนี้ยพี่ละตอนเนี้ยพี่ละ กูแตกเลยละกันหนึ่งที
อ่ะซ่อมไม่ฮิวโอเค
อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่ที่จริงๆ
แตกแล้วน่ะ
แต่พี่รักใส่เพื่อนโอ๊ยออกก่อนใครปั่นบ้านใหญ่ออกเดี๋ยวนี้กูเตือนแล้วนะ
ใครปั่นนะไม่มี
มีกูลากใส่แล้วไม่สนใจ
มีอีกแล้วเหรอไม่มีเลยหนูปั่นกันอยู่รถเคนสองคน
เออ เฮ้ยเอาวะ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 กูไงต่อดีกูไงต่อดี เฮ้ยเฮียกูโดนละกูโดนละ โหงกไม้อ่ะอุ้ย ทำไมกูงกไม้กันน่ะ พี่งกไม้พี่แตก
ซ่อมอยู่รถเคนพี่
พี่แตกว่ะ อุ้ยไปละพี่เปละพี่เปบายละกูเป safe เลยกูแตก เปไป
ฮิวอยู่เครื่องเสร็จ
ได้
ไม่ชอบเจอลุงปืนอ่ะ
พี่อยู่บ้านเล็กพี่อยู่บ้านเล็ก
จูก็ไม่เป็น
เอาไอ้เหี้ยใครอยู่บ้านเล็กอีกอะกูลากใส่กู ไอ้เหี้ยเอ้ยคนอยู่บ้านเล็กอีกแล้ว คือกูไปไหนกูก็มีคนอ่ะพี่จุกไงครับบ้านใหญ่ก็มีบ้านเล็กก็มีพี่จุกไงครับ
บ้านใหญ่ไม่มีใครเลยพี่มีอุ้มแล้วล็อกเครื่อง
มิกี้มีครับมิกี้มีคนปั่นอยู่ครับ
เพื่อนเหรอเพื่อนน่าจะโยกพี่แล้วก็มาเจอพี่พอดี
ไม่คือพี่ไปบ้านใหญ่เพื่อนก็อยู่พี่ไปบ้านเล็กเพื่อนก็อยู่ให้พี่ทำไงครับเนี่ยให้กูทำไงกูตายเลยแล้วกันมีคนช่วยพี่แล้ว แต่ถ้าไม่มีบอลโล่พี่แตกนะไม่มีบอลโล่พี่แตก
น่าจะมาหา
ผีแม่งอยู่ข้างๆกูเลย เฮ้ยผีไปกระทืบเครื่องครับกระทืบเครื่องบ้านเล็กครับ กระทืบแล้วกลับมาครับไม่กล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 ับหรือกลับวะ ไม่กลับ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 จริงไม่กลับจริงไม่กลับไม่กลับไปแล้วขอบคุณครับไปแล้ว
อะ killer ไปไหนอ่ะ
ไม่ ให้มันไปเถอะ
เหมือนจะกลับไปแล้ว เฮ้ย
ให้มันไปเถอะ
โอ้โหอุตส่าห์เนียนตั้งนาน
เครื่องบ้านเล็กแรงมากเลยแต่เครื่องบ้านใหญ่พี่ไม่รู้
โอ้โหมึงก็ตีไกลเกินไปหรือเปล่า killer
ตัวนี้ไม่ไกลตัวนี้ไม่ไกลตัวนี้ไม่ไกลตัวนี้พี่โอเค <laughs> ไอ้เหี้ยตัวเมื่อกี้กูร้องเลยโดนด้วยเหรอวะ 2-3 ช็อต เดี๋ยวพี่ปั่นบ้านเล็กต่อบ้านเล็กแรงมาก
พี่หนูแตกแล้วเนี่ย สวยแล้วไม่มีอะไรเล่นเลยฮัลโหล
เนี่ยตอนนี้บ้านใหญ่ปั่นได้แต่มีคนปั่นหรือเปล่าไม่รู้ พี่ปั่นบ้านเล็กอยู่ครับ บ้านเล็กไม้ยังอยู่นะพี่งกไว้แต่รอบหน้าถ้าพี่โดนพี่พับแล้ว
โอ้โห เกลียดอะเกลียดอีลุงปืนมากเลย
เพื่อน
ทำไมกูเกลียดขนาดนี้
คนที่ เพื่อนหนึ่งคนอยู่ไหนอะไอที่อยู่หนึ่ง
เพื่อนเพื่อนซ่อมอยู่ตรงเครื่องใกล้ๆที่หนูโดนจะโดนแขวน
โอเค
เอาแล้วเพื่อนเดินไม่เห็นทำไมอ่ะเอาแล้วเพื่อน
เรา อย่าบอกว่าอุ้มนะเรียบร้อยลาก่อน
เฮ้ยอะไรวะน่ะ อะไรของเพื่อนอ่ะ
มันเอาปลาต่อไหม
ใช่เอาดิพี่รออะไรอ่ะ
ลากมากลางแมปเดี๋ยวบังให้ทีหนึ่งถ้าได้ไม่ได้ก็คืออาจจะไม่รอด พี่ไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้ ไม่เห็น killer ไม่เห็นอยู่บ้านใหญ่อยู่อะไร เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้
แทงหลัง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 แทงไม่เป็นไรไม่แทง
ยเพื่อนเอ้ ยเพื่อนรีบช่วยทำไมเพื่อนไม่มีบอลโล่อ่ะพี่
มันไม่ควรช่วยไอ้เหี้ยเนี่ย เฮ้ยไม่เห็นว่ะ ผมไม่เห็นก็เฮียละ
พี่เห็นละ หนูว่ามีวิปเปอร์ว่ะ
กูแตกเลยละกันอุ้ยไม่โดน พี่ฉีกอุ้ยไม่ได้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 แทงหลัง
เฮ้ยเราอุ้มกูก่อนทำไมล่ะเนี่ย
แทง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 สิแทงสิเออไปตรงยาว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 ผ่านมานี้ไปผ่านนี้ผ่านไปผ่านไปเลยเออผ่านไปผ่านไป มันไม่เอามันไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไปฮิวก่อน
พี่ฮิวพี่ฮิวพี่ฮิวก่อนหนูไม่มีฮิวพี่
แป๊บแป๊บไม่ได้ไม่ได้ไม่มีฮิวไม่ได้ไปปาไปที่อื่นก่อนพี่ฮิวไม่ได้
อ้าว
พี่อยู่คนเจ็บเนี่ย กูต้องบังให้เพื่อนไหมกูไม่บังแล้วกันไม่บังไม่บังปาอยู่ไหนพี่ไปฮิวปาอยู่ไหน
หนูอยู่ข้างๆบ้านใหญ่เนี่ยพี่วิ่งซ้ายมา
วิ่งซ้ายมา
พี่อยู่นอกบ้านใหญ่อะ
แป๊บหนึ่งสิพี่อ้อมอยู่ถ้าพี่วิ่งตรงมาพี่แตก
พี่อ้อมบ้านใหญ่เลยเหรอ
ใช่พี่อ้อมเลย
เมื่อกี้พี่ก็วิ่งผ่านอยู่
อ้าวพี่อยู่นี่ไหนอะ เนี่ยสายบ้านใหญ่
หนูอยู่นี่
พี่ไม่เห็น
อ่ะหนูอยู่ในบ้านใหญ่ละอ่ะ
โอเคพี่วนอีกรอบหนึ่ง
หนูอยู่ในบ้านใหญ่ละอ่ะ
กล่องพยาบาลหมดเหรอปาไปใช้ไปพี่ให้ทั้งกล่องเลยไปฮิวตัวเองไป ฮิวได้2 ทีอ่ะเอาไปยกให้
โอ้โหเดวิดไม่น่าช่วยเลยจริง
พี่จะฆ่าอุ้ยเฮียเจอกู อยู่กับพี่
คอเด็ดดึงอีกแล้วพี่มีทำไมเขาชอบดึงกันวะเขาเป็นไรอ่ะ
อยู่กับพี่ ปาฮิวให้เสร็จแล้วปาไปช่วยเพื่อนอยู่กับพี่ อยู่จริงอยู่จริง
ไม่มีคนช่วยมีคนช่วยแล้วพี่
อ้าวมันกลับไปเลย กลับก็เฮียละอยู่กับกู วู้ฮู้
หนูซ่อมบ้านใหญ่นะ
เอาเลยครับยูฮูเปเลยละกัน พี่เปละพี่เริ่มเปไม้ละ
เออเดินติด
เฮ้ยกันหน้าต่าง ไม่มีเสร็จกูละ เออ ไม่มีกั้นหน้าต่างไอ้เฮียเดวิกอย่าบัง เหมือนแต่ว่าตาไม่กี้เลยกู report เลยดีไหมเนี่ย เจอ ไม่เจอปลาก็เจอเดวิด
ไม่เจอหนูหนูอยู่บ้านใหญ่
อ่ะทางก็เจอเดวิด พี่หลุดนะเออ
เดวิดไม่น่าช่วยเลยอะบอลโล่ไม่มีอะเสียแทงหลังอะ
เฮีย เฮ้ย เดี๋ยวคนนี้พี่ช่วยเอง คนนี้พี่ช่วยเองแต่ถ้าเป็นเดวิดปล่อยตายห่าไปเลยเฮีย
ก็คนนี้ไงเดวิด
ใช่เหรอ
ใช่
เดวิดอีกคนนึงไม่ใช่เหรอใช่เหรอวะเอา
เชื่อหนูป่ะ เฮ้ยแล้วเพื่อนไม่ฮิวเพื่อนยืนอ่ะเรียบร้อย นั่นแหละเดวิดเห็นปะล่ะพี่
อ๋อ กูเครียดเลย
ตายละ
กูเครียดเลยกูบอกแค่นี้เลยเอายังไม่ตายด้วยเหรอ
เอายังไม่ตายอีกโอ้โห
<laughs> เอาไปพูดเหมือนกูเลยวะยังไม่ตายเหรอวะ <laughs> เฮ้ยยังไม่ตายเหรอวะ
<laughs>
โอ้โห
ทำไมไม่ตายอะ โดนแขวนหลายรอบนึกว่าตายละมาเปล่าพี่
ปลาเย็นไว้พี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่จริงช่วยได้ช่วยได้ไม่ได้ไม่ได้กลับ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 ไอ้เหี้ยมันกลับ
กลับไปไหนวะหน้าไม่มีใครอยู่ตรงนั้น
มันกลับ โอ้โหแม่ง
แล้วใครไปช่วยอ่ะหนูไม่ช่วยนะหนูตายแล้ว
แคมป์เลยแม่งแคมป์เลย ฆ่าเลยแล้วกัน ผีค่อนข้างแคมป์อยู่นะ ปลาหาปั่นเลย
พี่แคมอะไรเรามาหาหนูหนูตายแล้วเนี่ย
พี่ช่วยแล้ว
อ่ะ
หิวดิหิวดิ
ทืบเครื่องแรง
เพื่อนหิวเพื่อนกดตายยากหาพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้สัตว์กดตายยากหาพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ยพับไม้ด้วยควยเหอะ
เพื่อนคนเอ๋ย
โอ้โห กดตายเฮ้ยคลิปนี้ไม่ว่าใครจะตายก็ตามพี่เอาลงนะเดี๋ยวพี่จะ
โอ้ยยิงอะไรอ่ะ เฮ้ย killer ยิงเลยวะ
พี่ต้อง บล็อกปลาว่ะแต่พี่อยู่เพื่อนอยู่แม่งเอ้ย เดวิดคิงแม่ง เฮ้ย แม่งน้องวัวเออน้องวัวก็ตามนั้นแหละ ปลาพี่ไปบล็อกอยู่ แต่สัญญาพี่ถ้าบล็อกได้ต้องฉีกพี่มีลูกเอง
หนูอยู่บ้านเล็กพี่ บัตรละ10แล้วมั้งเนี่ยเฮ้ยเร็วๆชิบหาย
ปลาพับไม้ดิครับฉีกเข้าบ้านเล็กเข้าไปดิ เออเข้าไปอย่าพับไม้นะ วิ่งยาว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 วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
ขอบคุณ follow ครับแป๊บนึงนะ ชีวิตก็จะหาไม่วะทุกคน
อยู่กับพี่อยู่กับพี่วิ่งยาวเลยอยู่กับพี่แล้ว
หนูอยู่หนูซ่อมแม่เทพแล้วกัน
พี่วนสองสามรอบพี่เปไม้เลยแล้วกันเอานะมาดีครับ
ซ่อมแม่เทพข้างๆบ้านเล็กอยู่
ซ่อมเลยครับซ่อมเลยครับ
เครื่องมันอยู่ฝั่งเดียวกันหมดอะพี่
พี่พับไม้บ้านเล็กละพี่ขอ play safe หน่อย พี่ไม่มีพยาบาลพี่ให้ปลาไปแล้ว
ใช่ ขอบคุณ follow นะครับ
หลุดพี่นะ หลุดนะหลุดนะหลุดนะหลุดไม่หลุดไม่หลุดกูเรียกมาแล้วไม่หลุดไม่หลุดอยู
โอเค่โอเค หนูซ่อมอยู่แม่เทพ
เอาเลย
เพื่อนพับไม้ <laughs> เพื่อนพับไม้ทำไมวะพี่
เพื่อนกดตายยากค่ะพ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ยเดวิกอ่ะ โอ้ยเหี้ย
<laughs>
ปักไม่ปักปกติพี่ก็หยาบอยู่แล้วปล่อยให้กูหยาบขนาดนี้เลยเหรอ
อย่าง <laughs> ชอบว่ะพี่
โอ้โห
มีชื่อเครื่องแรงด้วย killer
อยู่กับพี่อยู่กับพี่
หนูซ่อมอยู่ตั้งแต่แล้วแม่เทพอย่ามานะ
กูแตก เลยละกัน ไอ้เหี้ยกดตายยากค่ะพ่อมึงอ่ะ
<laughs> อย่ามา
แม่ง เออ
พี่ซ่อมอยู่ตรงไหนพี่อยู่ตรงไหนบ้านเล็กเหรอ
พี่อยู่บ้านใหญ่พี่วนอยู่
โอเคงั้นหนูเปิดบ้านเล็กนะ
ได้ถ้ามีโนวันทิ้งอะถ้าไม่มีมาช่วยกูด้วยขอบคุณครับ
เพื่อนเปิดอยู่พี่บ้านเล็กอะ
พี่ลากสายบ้านเล็กแล้วตอนนี้ไม่รู้เสร็จหรือเปล่า
พี่เขามาบ้านเล็กพี่เขามาบ้านเล็ก
พี่ไม่มีฮิวอ่ะ
พี่พาเขามาเหรอ
ไม่พี่ไม่ถึงบ้านเล็กเลยพี่อยู่รถเคน
เพื่อนเปิดเลยพี่
โอ้โหแล้วกูล่ะไม่มีฮิวด้วย
พี่ไปอีกประตูนึง
ประตูนึงอยู่ไหน
ประตูนึงอยู่บ้านใหญ่ หรือไม่ถ้าเกิดเขาน่าจะไปบ้านใหญ่พี่ เขาน่าจะมาอีกประตูนึงพี่ต้อง
ดูก่อนพี่ดูก่อนพี่ไม่รู้
stealth ออกอ่ะ เพื่อนออกไปแล้วพี่ บ้านใหญ่เปิดประตูบ้านใหญ่เปิด
โอ้ยกูอีกแล้ว กูแตกเลยแล้วกันพี่ตายแล้วพี่ตายแล้ว
นั่นไง
โอ้ยเฮีย ออกเลยออกเลยพี่ตายพี่ตายออกเลยออกเลยพี่โอเคพี่โอเค
ไม่นะ พี่ตายแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่เปล่างั้นหนูไปละ
ใช่ ออกเลยออกเลยออกเลย อยากรู้ไหมตายยากเป็นไงเดี๋ยวพี่อัดคลิปไว้เดี๋ยวพี่จะเปิดคลิปแล้วพี่จะ
ตายแล้วนะ
stream ผ่าน Discord พาลงส่องดู กดตายยากหาพ่อมึงไงเฮียกูวิ่งตามหลังมึงเพื่อฮิวมึงไอสัตว์
โอ้ยเพื่อนแรง20หมดเลยพี่
ไอ้ควายเอ้ยกูเครียดเลย กดตายยากหาพ่อมึงอ่ะ เอ้ยกูยังไม่ตายว่ะแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปเถอะ 101โอ้โหไอ้เหี้ยกูบอกคำเดียวเลยนะ
โอเค
ปกติพี่ก็หยาบอยู่แล้วอ่ะกูหยาบพี่หยาบคูณ10อ่ะเล่นอย่างเงี้ย โอ้โห
แรง20
ดีนะกูไม่ stream อ่ะ stream กูด่าออก stream แล้วเนี่ย
พี่เรื่องเลยโอ้โห add-on แดงเลยเหรอเกินไปเปล่า โน
โอ้โหส้นตีนจริงๆเลย
ทำไมแรง20มาเจอเราได้วะ อะไรวะเนี่ย
ดิมคิงคือตัวไหนวะตัวที่แรง20เลยใช่ไหมอ๋อเห็นอะไร
ก็แรง20ทั้งคู่พี่
โอ้ย เย้ย เฮียเอ้ยแม่งกูเครียดเลยกูเจออะไรเนี่ย เอ๊ะเราต้องใช้ยังไง
แต่ปอดกำบัง ปอดกำบัง
ใช่เหรอทีเดียวเทียดมเหรอท่านพี่พอ
ใช่หนูอ่านแล้วมันปลอดกำบังพี่ถ้าเกิดยิงภายใน15 เมตร แต่ทำยังไงต้อง15 เมตรอ่ะ
ต้องมาเจอกันใหม่ เอา ไล่
ได้หมดเลยนะ ใช่ค่ะ
เอ้ยปากู add เลยละเฮ้ยพี่ add เพื่อนเลยละกัน พี่ add เพื่อนเลยละกัน add killer นะไอ้เหี้ยเซอร์ไปยังไงส้นตีนเลยไอ้เหี้ย